รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คชาภา Alright คชาภากูจะตามไปมู อยู่ที่ไหนก็จะบินไปซุ่มเรื่องราวความเป็นจริงกูจะ easy to ไกลไกลแค่ไหนก็จะพาไปมูเพียงแค่ศรัทธาอ่ะ พวกเราก็กลับมาอ่ะเปิดประวัติของคุดดังปรัชญาให้ความเชื่อหลังแล้วมาให้ประจักษ์ตาอ่ะ คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
สนับสนุนโดยสะสมเงินลงทุนกับ อาร์ เอ็ม เอฟ และ เอส เอส เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม
ท่านผู้ชมครับวันนี้มาร่วมไปมูกับตำนานตามพ่อแก่กันครับ
คำว่าพ่อแก่หรือฤาษีเนี่ยเป็นนักบวชประเภทแรกในโลก
ทุกคนจะเห็นคนแก่ คนแก่อยู่กับผมตลอดเวลา
เครื่องอมิสบูชาจริงๆไม่จำเป็น ใจเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ต้องการจะเสริมตัวเองอะไรเงี้ยก็จะมีพ่อแก่องค์นี้แหละ
ครับ โห
แล้วพี่ก็ติดตัวไว้ตลอดเวลา สวัสดีครับ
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 ขอต้อนรับสู่คชาภาพาไปมูครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองทุกวันเสาร์ห้าโมงเย็นวันนี้ไนกี้มาเป็นครั้งแรกเลยเป็นไงบ้างตอนนี้สบายดี
ใช่ครับ ก็ยังสบายดีครับ <laughs> อาจจะมีไม่สบายบ้างเพราะว่ามีโควิดไงพี่มดช่วงก่อนหน้านี้ครับ
อ๋อ
แล้วก็ก็เลยแบบว่าเนี่ยแหละ แต่ว่าเราก็ต้องมีที่พึ่งทางใจพี่มดเพราะว่าช่วงเกิดปัญหาเกิดวิกฤตแบบนี้เราต้องหาที่พึ่งทางใจครับ
ครับ ครับ
ต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่าวันนี้เดี๋ยวดาราของเราเต็มไปหมดเลย
ครับ
พวกเราเองปูเองไม่รู้จักพ่อแก่ใช่ไหมลูก
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเพราะอันนี้เป็นเด็กรุ่นใหม่สุดๆ
ไม่รู้จัก
อ๋
เลย
ใช่
อ
เพิ่งเข้าวงการมาใหม่ๆเลย
ครับ
อ๋อ
แต่ปรากฏว่าไนกี้
ผมไม่เคยบอกกับใครที่ไหนนะว่าผมนับถือพ่อแก่มาตั้งนานแล้ว
เออ
แต่วันนี้แหละอยากจะให้พี่มดได้ได้ได้รู้ว่าผมนับถือมาตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
แล้วก็มีความเป็นมายังไง แล้วก็มีปาฏิหาริย์ด้วยนะพี่มดที่ไม่เคยเล่าที่ไหน
ซึ่ง อันนี้คือเป็นเรื่องที่แปลก
ครับ
ครับ
แปลกจริงๆเนื่องจากว่าทีมงานเขาบอกว่าเราจะทำเรื่องพ่อแก่
ครับ
แต่ไม่ใช่ที่เดียวนะฮะหลายๆที่พี่บอกว่าถ้าสมมติพี่จะเชื่อพี่เชื่ออยู่ที่เดียวเพราะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตของพี่
ครับ
อืม
แล้วปรากฏว่าตรงกับที่เดียวกับไนกี้ อืม
ซึ่งผมไม่เคยบอกใครที่ไหนเลยว่าผมนับถือพ่อแก่ที่วัดพระพิเรน
อืม
ผมนับถือวัดนี้มาตั้งแต่ตอนสมัยเด็กๆแล้ว
ครับ
มัธยม แล้วก็ได้มาไหว้พ่อแก่ที่วัดพระพิเรนเนี่ยแหละทำให้ผมเกิดจุดเปลี่ยนของชีวิตจริงๆ ได้ได้มาเป็นพระเอกทุกอยู่อยู่ทุกวันนี้ครับพี่พี่มด
ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวพาปูไปมูเลยกันท่านผู้ชมครับมาร่วมไปมูกับตำนานตามพ่อแก่กันครับ
ได้เลยครับ ครับ
ครับ
วัดพระพิเรนเป็นวัดเก่าแก่ใจกลางกรุงเทพในเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ตามประวัติเล่าว่าวัดแห่งนี้สร้างขึ้นราวพ.ศ. สองพันสามร้อย สมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่อดีต วัดเล็กๆแห่งนี้ยังเป็นวัดที่ผลิตนักปราชญ์ทางพระพุทธศาสนาไว้มากมายอย่างเช่นสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ปอประยุตโตเป็นต้น วัดพระพิเรนยังมีชื่อเสียงในด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อแก่หรือพระฤาษีที่ถือเป็นครูบาอาจารย์ที่บุคคลในแวดวงศิลปะทุกแขนงให้ความเคารพนับถือ
จริงๆแล้วตรงเนี้ยถ้าสมมติจะพูดถึงพ่อแก่ ทำให้คิดถึงว่าเฮ้ยตัวเองก็เคยมีพ่อแก่ที่ใครก็ถามว่าเวลาบูชาพ่อแก่จะมาที่ไหนพี่จะมาที่วัดพระพิเรน แล้วมากันแบบว่าติดต่อกันเป็นยอมรับว่าหลายสิบปีเป็นสิบปีอะ
ครับ โอ้โห
ที่ต้องมาทุกครั้งในช่วงวันสงกรานต์เพราะว่าที่เนี้ยเขาก็จะเผาศพพระไม่มีญาติ
ครับ อ๋อ
หรือถ้าสมมติดวงเรามันไม่ดีเลยตอนนี้มีแต่เรื่องมีแต่ปัญหาพี่ก็จะมาทำบังสกุลเป็นบังสกุลตายที่นี่
ครับ อ๋อที่นี่ก็มีครับ
ถูกเพิ่งรู้ว่าไนกี้มาที่นี่ด้วย
ใช่ คือต้องบอกว่าคือผมรู้จักกับที่เนี่ยครับมาตั้งแต่สมัยมัธยมแล้ว เพราะว่าผมเรียนอยู่ทวีทาฝั่งธนนี่เอง
อืม
แต่ว่าครอบครัวผมเนี่ยทำอาชีพเกี่ยวกับพวกแก๊สหุงต้ม ก็ต้องมาเอาอุปกรณ์เตาแก๊สแถวๆเนี่ยครับแถวๆวัดพระพิเรน
อ๋อเหรอ
ครับทำให้ผมอ่ะคุ้นเคยกับวัดนี้มาตั้งนานแล้ว แล้วผมก็ก็ได้เข้ามากราบเข้ามาไหว้แล้วก็รู้ว่าเอ้ยที่เนี่ยมีมีพ่อแก่ที่ที่ตัวผมเองก็เคารพรักและนับถือ
คุณไนกี้ นิธิดล พระเอกหนุ่มมากความสามารถก็เป็นอีกหนึ่งคนที่มีความศรัทธาในวัดแห่งนี้เป็นอย่างมาก และเมื่อมีโอกาสก็มักจะแวะเวียนมาทำบุญที่นี่บ่อยครั้ง เพราะตัวเขาเองก็นับถือพ่อแก่ที่เป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัดพระพิเรนแห่งนี้ และเจอปาฏิหาริย์หลายอย่างที่เกิดขึ้นกับตนเองมาแล้ว
ผมก็ได้มาร่วมบุญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นร่วมบุญสร้างเตาเผาศพ
อืม
ผมก็ได้ร่วมบุญก็คือก็โดยที่ไม่ได้บอกใคร ก็ศรัทธามาเรื่อยๆ
ซึ่งส่วนใหญ่ดาราเขาก็จะมากันบ่อยเมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นจุดที่ปิดเขาก็ไม่ได้เปิดตลอดเวลา
ครับ
ปาฏิหาริย์พ่อแก่ที่ไนกี้เคยเจอคืออะไร
คือผมเคยครอบครูเนาะครอบครูพ่อแก่มานะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าปาฏิหาริย์ที่เคยเจอเนี่ยก็คือเหมือนพ่อแก่มาอยู่กับเรา
อืม
คือเวลาที่ผมหลับหรือผมฝัน ผมจะฝันเหมือนเหมือนจะมีเสียงผู้ชายมาบอกครับ หลังจากที่ผมครอบครอบครูมาแล้วกัน หลังจากนั้นมามันก็เป็นเรื่องที่ประหลาดมากที่ก็จะมีผู้ชายบอกว่าเนี่ยตื่นได้แล้วนะ เดี๋ยวจะมีคนโทรมาคุยเรื่องงาน แล้วผมก็ตื่นขึ้นมา พอตื่นขึ้นมาก็ มันเหมือนเราฝันไปครับแล้วก็มีคนโทรเข้ามาคุยเรื่องงานจริงๆหรือบางครั้งบางครั้งแบบเหมือนผมรู้สึกได้ตลอดเวลาเลยว่ามีพ่อแก่อยู่กับเราเสมอ
อืม
ครับ
แล้วเวลาที่ผมมาทำบุญที่นี่นะผมก็จะเข้ามาอธิษฐานมาบอกบุญว่าพ่อแก่วันนี้หนูมาทำบุญอะไรบ้างเงี้ย
ครับ
ผมก็จะรู้สึกแบบ คนหัวลุกตลอดเวลาที่ที่เวลาได้มาได้มาทำบุญแล้วก็มาบอกท่านอย่างเงี้ยครับ
ไนกี้ฮะจริงๆแล้วตัวพี่เองอ่ะสิบกว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ย
ครับพี่มด ครับ
พวกผู้กำกับพวกดาราหลายๆคนอ่ะ
โคตรดัง ครับ
ก็บอกมดดำ ลองมาที่นี่สิ
อืม
เวลาถ้าสมมติอยากจะได้เงินอยากจะได้งาน
อืม
อืม
คือเหมือนว่า ลองมาไหว้ที่นี่สิ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าอ่ะมันก็ไม่ได้ไกลเนาะ
อืม
อ่าไม่ไกลเลย
มันอยู่ตรงนี้
ครับครับ
พี่มาไหว้ที่เนี่ย จนวันหนึ่งอ่ะพี่มีเงินเป็นล้านล้านนะ แล้วตั้งแต่นั้นพี่ก็เลยบอกกับเขาว่า เอาละ ต่อไปเนี้ยถ้าเป็นไปได้อะทุกปีอะพี่จะมาเผาศพไม่มีญาติอะไรอย่างเงี้ย
นี่เท่ากับเป็นทริคเป็นทริคเหมือนกันนะพี่มดเนาะเป็นทริคเหมือนกันนะถ้าเผื่อใครดวงไม่ดีให้มาร่วมบุญตรง
พี่เป็นทริค
เหมือน
นี้ได้
ตรงนี้
แก้เคล็ดด้วย
แก้เคล็ดด้วย
ไม่อยากจะเชื่อว่าไนกี้จะมีความเชื่ออย่างนี้
คือเอางี้ดีกว่าตอนเพราะว่าผมได้เข้ามาร่วมบุญหลายบุญแล้วแล้วด้วยล่าสุดเนี่ยผมไปร่วมบุญเกี่ยวกับสร้างพระวิหารหลวงพ่อดำในการที่จะ ทำเหรียญ เทพสิทธิ์ขึ้นมานะครับผมก็ไปร่วมบุญนี่แหละไปร่วมจองร่วมเช่าเพราะว่าเงินรายได้ตรงนี้ครับจะเอาไปร่วมบูรณะวิหารหลวงพ่อดำและก่อนที่ผมจะได้มาถ่ายรายการนี้ก็มีความบังเอิญเหมือนกัน
อืม
อืม
พอผมได้เข้ามาร่วมบุญหลวงพ่อดำแล้วผมฝัน
ครับ
ฝันว่าไง
ผมฝันว่าในฝันเนี่ยเห็นผมกับพี่มดอะ ยืนไหว้พระกันอยู่ครับเหมือนทำพิธีกันอยู่แล้ว
กับพี่
ร้อยวันพันปีผมไม่เคยผมจะฝันถึงพี่มดได้ไง
เออ
เออ
เออผมก็ไม่ ไม่ได้คิดไม่ได้
ตายแล้วพี่แอบดีใจเนี่ยมีผู้ชายฝันหา
เออ
พี่แอบดีใจนะเนี่ย
จริงๆจริงๆก็ฝันถึงพี่มดแล้วก็ฝันว่าเราอ่ะเหมือนเหมือนว่ายืนไหว้กันอย่างเงี้ยพี่มดแต่ว่าพี่มดอ่ะมาแปะทองให้ผม
ครับ
พี่มดหันมาแล้วก็มาแปะทองให้ผมก็แบบงงเป็นไก่ตาแตกแล้วผมก็เล่าให้กับที่บ้านฟัง
ครับครับ
อันนี้เรื่องจริงเลย
เหลือ
แล้วก็
ฝัน
เชื่อนะ
ในที่สุดก็ต้องมาทำรายการที่นี่กันจริงๆ
ใช่ครับพี่มดผมก็เลยแบบผมเชื่อว่าไม่มีความบังเอิญอยู่บนโลกใบนี้แน่ๆมันต้อง
อืม
มันมีอะไรหลายอย่างที่ที่ที่อธิบายยากมากครับพี่มด
ครับ
จริงๆแล้วปาฏิหาริย์ที่เกิดอันนี้คือก่อนที่มาถ่ายรายการมีการฝันเกิดขึ้น
ครับ ครับ
ปาฏิหาริย์ที่เกิดเกิดขึ้นกับไนกี้ก็มีเยอะเหลือเกิน
เยอะมากครับพี่มด
อะไรบ้างที่เขาบอกบางครั้งเนี่ยพ่อแก่องค์เป็นๆเลยมาให้เห็น
คือมันก็เป็นเรื่องที่พูดยากนะครับเป็นเรื่องที่พูดยากที่ที่ที่บางครั้งเนี่ย
ครับ
ของพ่อแก่เนี่ยเป็นสิ่งที่เราเคารพและบูชาคือบางคนเนี่ย
ครับ ครับ
อาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะ ว่าว่าพ่อแก่คือยังไงคือนับถือได้ไหมจริงๆไม่ใช่นักแสดงก็นับถือได้
ครับ อืม
พ่อแก่คือเพื่อนผมมักจะเห็นบ่อยๆว่ามีคนมีคนแก่ทุกคนเจอหมดเลยนะ
อ๋อเหรอ
ทุกคนจะเห็นคนแก่คนแก่อยู่กับผมตลอดเวลาบางทีแบบเฮ้ยหันมาเฮ้ยเห็นน่ะ
เหรอฮะ
เห็นมีคนแก่มีคนอะไรเงี้ยอยู่กับผมตลอดแบบแวบนึงอ่ะเหมือนบางทีหน้าผมไม่ใช่ไม่ใช่หน้าไนกี้อย่างเงี้ยเป็นหน้าคนแก่
อ๋อครับถ้าปาฏิหาริย์แล้วก็หลายครั้งหลายหนนะ ท่านรู้ไหมผมจบประถมสี่ แต่ผม ได้ไปสหรัฐอเมริกาถึงสองครั้ง เพราะบารมีพ่อแก่ ไปแสดง ลิเกแปดรัฐเลย ผมก็ได้เป็นศิลปินแห่งชาติพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ก็ด้วยบารมีพ่อแก่
ถ้าตัวผมเองเนี่ยโดยโดยโดยส่วนตัวเป็นคนนับถือพ่อแก่อยู่แล้วแต่ไหนแต่ไรมาอยู่แล้วจะพกเหรียญพ่อแก่แต่อยู่ในรถเวลาขับรถไปไหนมาไหนก็จะไหว้ท่านาพ่อแก่ไหว้ท่านาครูบาอาจารย์เราดูแลอะไรอย่างเงี้ยครับมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือหลับใน เสียง ตื่น ตื่น สะดุ้งตื่นเลย
มีหนึ่งท่านที่เขาดูแลตรงนี้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่มาก็เจอคุณแม่สวัสดีค่ะสวัสดีครับแม่ดูแลที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว
ครับสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
ก็จำได้ตั้งแต่หนึ่งสามอ่ะตั้งเด็กๆอ่ะ
โอ้สอง
โอ้โหเหรียญรุ่นแรกเลยนะ
สองห้าหนึ่งสาม
รุ่นแรก
สองห้าหนึ่งสามครับ
นะ
แม่ข้างล่างนี่มันเป็นน้ำหมดเลยใช่ไหม
รุ่นแรก เป็นน้ำเป็นน้ำหมดเลยแล้วข้างหลังก็เป็นกงซุยอยู่
โอ้โห
เป็นฮวงซุย
กงซุย
อ๋อข้างหลังนี่เป็นฮวงซุย
โอ้โห
ค่ะ
โอ้
เป็นฮวงซุยใครแม่
เอ่อของคนจีนเขาสร้างเอาไว้แล้วเราสร้างเศียรไม่มีที่ไว้ ก็เลยมาขออนุญาตเขาเขาอนุญาต
อ๋อ โอ้โหอันนี้พีคนะพี่มดเพิ่งรู้อ่ะ
อ๋อเหรอนี่ก็เพิ่งรู้
ไม่ได้เพิ่งรู้พีคมากเลยเนี่ย
อ๋อที่ตัวเองมาไหว้คือฮวงซุย
ขนลุกเลยเนี่ย
ข้างหลังคงซุย
ณจุดตรงนี้จริงๆแล้วเศียรอันไหนที่เป็นเศียรเก่าแก่คะแม่
องค์นั้นน่าจะกลมแย้มองค์กลางฟันฟันเต็มอ่ะ
สีชมพูใช่ไหมครับแม่ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมแม่เพราะมาดามมาก็เห็นมีทุกองค์อยู่แล้วถูกต้องไหม
ครับ
ค่ะค่ะ
ส่วนใหญ่เศียรเหล่านี้มาจาก
ครับ
เหรียญแรกเลย
เศียรแรกคือองค์นั้น
ค่ะ
องค์ตรงกลางอะนะฮะ
ค่ะ
ครับ
รู้คนรู้
ของเจ้ากรมแย้ม สร้าง
เศียรนี้มีประวัติความเป็นมายังไงแม่
ครับ
ของเจ้ากรมแย้มเดี๋ยวเออ
เจ้าคุณแย้มครับ
ก็ ก็ได้มาจากเขามาให้อย่างเงี้ยมาให้ไว้เป็นเป็นที่บูชา
ครับ ครับแม่
แล้วก็ก็บูชามาตลอด
ครับแต่ผมแอบแอบรู้มาว่าเสียงของที่เนี่ยจะพิเศษตรงที่ว่าต้องดูที่ฟันนะแม่เนาะ
ฟันไม่
ปกติอะ
องค์แรกที่ฟันเต็ม
ฟันพ่อแก่นะพี่มดเนาะเขาจะมีท่านจะมีแบบว่าสองซี่แต่ว่าเสียงพ่อแก่วัดพระพิเรนของเจ้าคุณแย้มครับท่านจะมีแบบ
เออ
เต็ม
ฟันที่เต็ม
อ๋อ
เนี่ย ครับ
แล้วคือหลังจากนั้นปุ๊บก็เหมือนกับว่าศิลปินดาราคนดังคนที่ทำธุรกิจทั้งหลาย
ค่ะ
ครับ
ดารามามากเลยที่เนี่ย
วันนี้ขอบคุณแม่มากๆนะ จริงๆแล้วเนี่ยอันนี้คือจุดที่มดดำกับ คุณไอกี้เชื่อ
ครับ
ปูก็ได้มาแล้ว
ครับ
อีกหนึ่งที่เนื่องจากว่าถ้าสมมติเราดูรายการทีวีเห็นจ๊ะอาสยามไหมฮะ
ครับ
เห็นคุณบอลเชิญยิ้มไหมฮะ
อืม
อืม
โอ้โหแถวหน้าเลย
เวลาเขาพูดถึงเขาจะพูดถึงพ่อพล
ครับ
พ่อแก่กับพ่อปู่ฤาษีนี่
องค์เดียวกัน
องค์เดียวกันไหมฮะ
องค์เดียวกันคนที่จะบูชาบูชาฤาษีไม่ได้จำเป็นที่จะต้องเป็นดารานักแสดง
ผมก็เช่นเดียวกันที่โตมาตั้งแต่เด็กๆโดนพ่อแม่ปลูกฝังว่า เกิดมากี่ชาติก็ขอให้เป็นลูกพ่อแก่
สนับสนุนโดยสะสมเงินลงทุนกับ อาร์ เอ็ม เอฟ และ เอส เอส เอฟ จาก บี บี แอล เอ เอ็ม